ข้อ 18 จากข้อมูลฝ่ายบรรจุผงซักฟอกของการผลิตล็อตหนึ่งทราบว่าน้ำหนักของผงซักฟอกมีการแจกแจงปกติ ถ้าจำนวนผงซักฟอกที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 491.6 กรัม มีอยู่ 3.01% และจำนวนผงซักฟอกที่มีน้ำหนักมากกว่าค่าฐานนิยมแต่น้อยกว่า 506.6 กรัม มีอยู่ 36.86% แล้วสัมประสิทธิ์ของการแปรผันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ นี่ก็ให้ค่า z กับค่า a มาเนาะ ก็น่าจะรู้คืออะไร อันนี้ก็เป็นโจทย์ คือ แจกแจงปกติอยู่ในเรื่องอะไร ก็อยู่ในเรื่องสถิติ มาเริ่มทำเลยแล้วกันเนาะ กราฟแจกแจงปกติ เราจะรู้อะไร เราจะรู้ว่าค่า x bar เท่ากับค่าฐานนิยม แล้วก็เท่ากับค่ามัธยฐาน ถูกต้องไหม เขาบอกอะไรเรามาบ้าง เขาพูดถึงฐานนิยมใช่ไหมที่เห็นน่ะ ตรงนี้ค่า x bar ค่า z เท่ากับ0มาดูสิ่งที่เขาบอกเราเลย เขาบอกว่า น้ำหนักมากกว่าฐานนิยมแต่น้อยกว่า 506.6 กรัม แสดงว่า 506.6 กรัมให้อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้คือน้ำหนักของผงซักฟอกนะ 506.6 เขาบอกว่ามีน้ำหนัก มากกว่าค่าฐานนิยมก็คือมีน้ำหนักมากกว่าค่า x bar นั่นแหละ แต่น้อยกว่า 506.6 กรัม อยู่ 36.86% แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์หาร100จะได้เป็นพื้นที่ใต้กราฟ ปกติถูกต้องปะก็ 36.86 ก็กลายเป็น 0.3686 แล้วเราก็มาเปิดดูว่ามันคือค่า z อะไร ได้แล้วว่ามันคือค่า z เท่ากับ 1.12 นั่นเอง ใช่ปะ เทียบเป็นนะแบบนี้ เสร็จแล้วไงต่อ แล้วเขาก็บอกว่า น้ำหนักน้อยกว่า 491.6 มีอยู่ 3.01 แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น 491.6 ถูกต้องไหม ซึ่งมีอยู่ 3.01 เช่นเดิม เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเป็นพื้นที่ใต้กราฟคือหาร100ก็ได้กลายเป็น 0.0301 ถูกต้องไหม แต่เราจะหาว่าตรงนี้ค่า z เท่าไหร่จากอะไร เราก็ต้องหาพื้นที่ตรงนี้ใช่ปะก็เอา 0.5 ลบ 0.0301 ได้กลายเป็น 0.4699 ทำให้เรารู้ว่าค่า z ตรงนี้คืออะไร ก็เทียบ 0.4699 ก็ได้ไปเป็น 1.88 แต่ว่าต้องเป็นลบถูกต้องไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเรามาทั้งหมด เสร็จแล้วทำยังไง เรารู้ค่า xi กับค่า z 2 ตัวและนี่โจทย์บอกเรามาทั้งหมด เรารู้หมดได้แค่นี้ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา ต่อไปก็มาเข้าสูตรเดิม หัวใจของพื้นที่ใต้โค้งก็มีสูตรอันนี้ถูกต้องปะคือ z เท่ากับ xi ลบ x bar หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ ก็มาดูอันแรกเลย ก็ได้เป็นลบ 1.88 เท่ากับ xi คือ 491.6 x bar ไม่รู้ หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ต่อไปอีกสมการหนึ่งก็เป็น 1.12 ก็เท่ากับ 506.6 ลบ x bar แล้วก็หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ให้นี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 เสร็จแล้วเอามาทำอะไรกันดี ก็เอา2ลบ1แล้วกันเนาะ สมการที่2ลบสมการที่1ก็ไปเป็น 1.12 บวก 1.88 ก็ได้เท่ากับ 3 ส่วนอันนี้ก็เอา 506.6 ลบกับ 491.6 ก็เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ 5 ลบ x bar บวก x bar ก็หมดไป ก็ได้เป็นส่วนเหลือ 15 ขอโทษ เพราะฉะนั้นเราหาค่า s ได้แล้วว่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 5 แล้วก็หา x bar ได้ด้วยว่า x bar คืออะไร เราก็เอา s เข้าไปแทนในนี้ ในไหนก็ได้ ตอบออกมาได้ x bar คือ 501แล้วสัมประสิทธิ์การแปรผันหายังไง สัมประสิทธิ์การแปรผัน จะเท่ากับ s หาร x bar นั่นเอง แต่ในข้อนี้เขาต้องการทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย เราก็จะเอา100คูณถูกต้องปะ มันก็จะคือ ได้อันนี้หาสัมประสิทธิ์การแปรผันออกมาได้5คูณหารด้วย501สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ สัมประสิทธิ์ของการแปรผันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เราก็คูณ100เข้าไป เสร็จตอบออกมาก็ได้กลายเป็น 0.998% ได้แล้วโจทย์ข้อนี้ตอบ 0.998% ก็ตอบข้อ 3 โจทย์ใต้โค้งมันง่ายนะ พี่ก็ขอไปเร็วนิดนึงนะ ก็คือ ก็ดูจากเนี่ยสิ่งที่โจทย์บอกเรามา แล้วก็พยายามเขียนกราฟออกมาให้ได้ แล้วเราก็ต้องรู้ว่าตรงนี้คือ x bar เท่ากับ median เท่ากับโหมด โอเคปะเราก็เขียนจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเรื่อยๆ แล้วก็พยายามเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เป็นพื้นที่เพื่อหาค่า z ออกมาให้เป็น โอเค เสร็จแล้วเราก็มา แก้สมการหาตัวแปร เราก็ได้ค่า s ออกมาก่อน ทีนี้เราก็เอาค่า s ไปแทนเพื่อหาค่า x bar นั่นเอง สุดท้ายก็มาหาสัมประสิทธิ์การแปรผัน สัมประสิทธิ์การแปรผันก็เกิดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหาร x bar นั่นเอง ข้อนี้ก็ผ่านนะ